แพ็คของเก็บของจ้า กลับเตรียมกลับ Denmark มีตังค่อยกลับมาใหม่ เก็บของของยังเก็บไม่เสร็จเลย หลังบ้านเดี๋ยวพี่สาวมาเก็บต่อ เดี๋ยวพี่สาวมาเก็บให้ จะไปดูรอบๆบ้านหน่อย Hi พี่กิตา Hi กำลังก่อสร้างกำแพงรอบบ้าน ยังไม่เสร็จเลย วันนี้ช่างขอหยุดงาน ช่างไม่สบายไปหาหมอ หยุดสองวันแล้ว ทำกำแพงรอบบ้าน นี่ข้าวก็ข้าวเฮียเองแหละ ไม่ใช่ของเฮียหรอกของพี่สาวให้พี่สาวทำให้พี่สาวทำกิน อันนี้ก็เป็นบ้าน รอบนอก พอได้กลับมาแล้วมีที่หลับที่นอน มีที่ซุกหัวนอน หลังเล็กๆ ทุ่งนาบ้านติดทุ่งนา